ทุกๆคนเคยมีปัญหาที่โฟกัสกับปัจจุบันไม่ได้บ้างไหมครับ ผมคิดว่านี่เป็นอาการยอดฮิตของคนในยุคนี้เลยนะครับ เพราะในยุคนี้มันมีอะไรเข้ามาหาเรามากมาย ไม่ว่าเราจะเดินไปที่ไหนครับ มันก็จะมีบางที่ถ้าคุณเดินไปห้างก็จะมีเสียงเพลงคอยเข้ามาหาคุณตลอดเวลา หรือว่าจะเดินไปอีกสักพักคุณก็จะเห็นป้ายโฆษณาเห็นจอที่มีวิดีโอโฆษณาเยอะแยะไปหมดเลยครับ หรือว่าเวลาว่างๆคุณก็จะหยิบโทรศัพท์ของคุณขึ้นมาเล่นโซเชียลมีเดีย บางทีมันทำให้เราไม่สามารถโฟกัสกับปัจจุบันขณะได้ครับ มันจะทำให้แบบใจเราลอยไปที่นู่นที ที่นี่ที ที่นั่นที แล้วทีนี้ผมก็กลับมาดูที่ตัวเองนะ ผมก็มีอาการหลุดออกไปจากปัจจุบันเหมือนกันนะ แบบว่าบางทีก็ใจลอยไปนู่นไปนี่ไปนั่นบ้าง ผมก็เลยอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีการไหนไหมที่แบบเอาไปใช้ง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องเป็นแบบว่านามธรรมที่เราจับต้องไม่ได้ มันจะมีวิธีการไหนไหมที่เราจะสามารถจับต้องได้ ที่เราสามารถเอาไปทำได้ทันที แล้วทำให้เราสามารถกลับมาอยู่ที่ปัจจุบัน สามารถดึงสติของเราให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ทันที ผมก็เลยลองไปค้นหาข้อมูลหรือว่าอ่านหนังสือตามแบบฉบับของผมนั่นแหละครับ จนผมเจอบทความหนึ่งเลยที่น่าสนใจมากๆ มาจากเว็บ WikiHow ทำสิ่งต่างๆ ชื่อบทความว่าวิธีการอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งมีทั้งหมด 11 ข้อที่เราสามารถเอาไปใช้ได้ทันทีครับ ผมต้องขอสารภาพเลยว่าจริงๆแล้วก่อนที่ผมจะมาอัดพอดแคสต์เนี้ย ผมก็ได้ลองหยิบบางข้อไปใช้ดู แล้วพบว่าเฮ้ย จริงๆแล้วมันใช้ได้ผลมากเลยนะ มันทำให้สติของผมกลับมาอยู่กับปัจจุบันตรงนี้ได้จริงๆ ไอ้ใจที่มันวิ่งไปทางนู้นทีทางนี้ทีเนี่ย มันกลับมาอยู่ตรงนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าทุกๆคนพร้อมแล้ว เราก็ไปเริ่มฟังทั้ง 11 วิธีนี้กันเลยครับ วิธีที่ 1 เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อย ในหลายๆครั้งเราคิดอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แบบรวดเร็วเลยนะ เปลี่ยนไปแบบทันทีทันใดทันควันเลย คิดได้แล้วต้องเปลี่ยนเมื่อนั้น มันก็คล้ายๆกับการที่คุณอยากจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งแล้วคุณคาดหวังว่าเฮ้ยพรุ่งนี้มันต้องเสร็จเลยนะ หรือว่าคุณคาดหวังว่าการปลูกต้นไม้ วันนี้เอาเมล็ดหว่านลงดินปุ๊บ พรุ่งนี้มันจะโตเป็นต้นแบบใหญ่สูงตั้งงานออกดอกออกผลให้คุณเลย จริงๆแล้วครับมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ครับ ไออาการที่เราชอบหลุดโฟกัสไปอยู่กับอดีตทีอนาคตทีหรือว่าใจลอยไปตรงนู้นตรงนี้ทีไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบันอ่ะมันเป็นนิสัยที่อยู่กับเรามาค่อนข้างนาน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงมันในทันทีมันก็ค่อนข้างจะยากนิดนึง เพราะฉะนั้นคำแนะนำข้อแรกเลยคือให้ค่อยๆเปลี่ยนครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแบบหักดิบเลยนะ แบบว่าอุ๊ยเลิกทำไปเลยอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นครับ แนะนำให้เริ่มทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆทำนิดๆหน่อยๆแล้วเราจะมีกำลังใจมากขึ้นครับ แล้วเราค่อยๆพอปรับตัวได้แล้ว เราก็ค่อยๆต่อยอดไปยังสิ่งอื่นๆครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะนั่งสมาธิให้ได้ต่อวันคือตั้งเป้าไว้เลยนะ ประมาณ 20 นาทีต่อวัน ในครั้งแรกคุณคาดหวังเลยว่าเอ้ยเคยไปอ่านบทความอะไรนี้มาเขาบอกให้นั่งสมาธิประมาณ20นาทีเนาะคุณก็เลยแบบ ฉันจะนั่ง20นาทีเลยคุณจะทำได้เพียงแค่วันแรกเท่านั้นแล้ววันต่อๆไปคุณก็จะเริ่มทำไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นคำแนะนำคือให้คุณเริ่มทีละเล็กทีละน้อยอย่างเช่นในตัวอย่างใช่ไหมครับการนั่งสมาธิ20นาทีต่อวันให้เริ่มต้นแค่สัก1นาทีก่อนก็ได้หรือ2นาทีหรือ3นาทีก่อนก็ได้เอาทีละเล็กทีละน้อยที่เราแบบว่าเอ้ยพอทำไหวแล้วทีเนี้ยพอชินไปเรื่อยๆค่อยๆเพิ่มครับอาจจะทำไปสัก1อาทิตย์และอาทิตย์หน้าอาจจะเปลี่ยนเป็นถ้าคุณเริ่มที่3นาทีอาทิตย์หน้าอาจจะเพิ่มเป็น4นาทีหรือ5นาทีก็ได้ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆครับแล้วแบบเนี้ยคุณจะมีกำลังใจแล้วจะรู้สึกสบายใจมากขึ้นแล้วจะไม่รู้สึกกดดันขนาดนั้นนะครับแบบว่าจะต้องเปลี่ยนไปในทันทีแบบ20นาทีเลยทั้งๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนมันจะยากแล้วทำให้เราไม่มีความสุขกับการเปลี่ยนแปลงนี้ครับ วิธีที่2สังเกตรายละเอียดต่างๆในกิจวัตรประจำวันของเราให้ดีเทคนิคการเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันง่ายๆเลยก็คือสังเกตการใช้ชีวิตประจำวันของตัวเราเองนั่นแหละครับซึ่งเราสามารถตั้งสมาธิให้อยู่กับกิจวัตรประจำวันของเราได้โดยการสังเกตรายละเอียดเล็กๆของสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แบบว่าสังเกตแบบว่าตั้งใจเลยนะเอาแบบโฟกัสไปที่ รูปรสกลิ่นเสียงความรู้สึกอะไรประมาณนั้นของสิ่งนั้นเลยมันต้องประมาณนั้นเลยแบบว่าสังเกตลงไปในรายละเอียดของมันเลยอะยกตัวอย่างเช่นเมื่อผมตื่นนอนมาแล้วผมจะแปรงฟันใช่ไหมครับให้เราเริ่มต้นสังเกตเลยว่าตั้งแต่แบบว่าเรากำลังจะเอื้อมไปจับแปรงแล้วนะหยิบแปรงสีฟันขึ้นมาดูซิว่าแปรงสีฟันอ่ะมันรู้สึกยังไงเวลาเราจับมันมันมีลักษณะยังไงบ้างมันมีสียังไงอ่ะแล้วทีเนี้ยเราก็เอื้อมมือไปหยิบยาสีฟันมาแล้วก็ดูซิว่ายาสีฟันมันเป็นยังไงแล้วเวลาบีบออกมารู้สึกยังไงแล้วรูปลักษณ์ของยาสีฟันน่ะกลิ่นของยาสีฟันหรือว่าสีของยาสีฟันน่ะมันเป็นยังไงแล้วเวลาบีบยาสีฟันลงไปในแปรงสีฟันแล้วค่อยๆเอามาถูกับฟันน่ะ สังเกตดูว่าตอนนั้นน่ะเรารู้สึกยังไงอยู่ นี่แหละครับจะเป็นวิธีการง่ายๆเลยนะที่ทำให้เราแบบว่าอยู่ตรงนี้จริงๆเพราะว่าการที่ผมมองให้ทุกๆคนโฟกัสที่รายละเอียดของสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เราจะไม่มีเวลาไปคิดลอกแลกถึงสิ่งอื่นน่ะเราก็จะพยายามโฟกัส สีแปรงสีนี้นะมันมีรูปลักษณ์อย่างนี้เวลาจับแล้วรู้สึกอย่างนี้อ่ะยาสีฟันกลิ่นนี้สีแบบนี้อ่ะตอนนี้กำลังบีบนะกำลังแปรงอยู่แปรงแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยครับมันจะเป็นการ หลอกสมองไปอีกทางนึงแล้วกันให้มาอยู่ตรงนี้จริงๆนั่นแหละครับคือข้อที่2วิธีที่3เมื่อรู้สึกตัวให้รีบดึงสติกลับมาเมื่อเรารู้สึกตัวได้ว่าใจเรากำลังลอยไปที่อื่นไปอดีตไปอนาคตให้รีบดึงกลับมา มันเป็นเรื่องปกติของเราอยู่แล้วครับที่วันวันหนึ่งเราจะมีอาการใจลอยบ้าง มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่เราจะอยู่กับตรงเนี้ยอยู่กับปัจจุบันได้ตลอดจริงไหมครับ แต่พอเรารู้ตัวว่าเฮ้ยตอนเนี้ยใจเรากำลังลอยไปแล้วเราจะรู้สึกตัวได้ว่า ใจเราลอยไปแล้วเรากำลังคิดถึงเรื่องในอนาคตหรือว่าเรากำลังคิดถึงเรื่องในอดีตหรือใจเราไปอยู่ที่ร้านอาหารการขับรถอยู่กับแฟนอะไรเงี้ยพยายามให้ดึงสติกลับมาอยู่ตรงนี้ให้ได้ครับ เพราะว่าในหลายๆครั้งครับเรามักจะไม่รู้สึกตัวหรอกครับเวลาที่สมาธิของเราหรือว่าจิตใจของเราอ่ะมันลอยหลุดไปอยู่ที่อื่นเพราะฉะนั้นคำแนะนำที่อยากจะเสริมให้ในข้อนี้เลยก็คือ ไม่ต้องรู้สึกโมโหตัวเองที่เราใจลอยคือมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติที่สมาธิของเราจะหลุดโฟกัสออกไปบ้างไม่อยู่ตรงนี้ไม่อยู่กับปัจจุบันบ้าง ก็ขอให้เราคิดซะว่าความคิดของเราอ่ะแค่ออกไปเที่ยวข้างนอกไปเที่ยวนอกบ้านแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็กลับมาพอเรารู้สึกตัวได้ว่า มันก็กลับมาแล้วมันก็กลับเข้าบ้านมาเหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นครับแทนที่จะไปโมโหเนาะก็ให้กลับมาโฟกัสที่ปัจจุบันดีกว่าว่าเอ้ยตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังรู้สึกอะไรอยู่อันนี้ครับก็จะช่วยให้เรามีสติได้มากขึ้นครับ วิธีที่4ถ้าเราเตือนตัวเองไม่ได้เราก็ใช้เครื่องมาช่วยเตือนสติของเราครับมันอาจจะเป็นเรื่องยากนะที่เราจะมีสติไปได้ตลอดวันใช่ไหมครับด้วยสิ่งแวดล้อมที่มันวุ่นวายอยู่รอบตัวเราครับแต่ด้วยเครื่องเตือนสติบางอย่างอย่างเช่นกำไลข้อมือรอยปากกาที่มือหรือเหรียญที่อยู่ในรองเท้า สามารถช่วยให้เรามีสติกับเรื่องปัจจุบันได้นะครับเมื่อคุณเห็นหรือว่ารู้สึกถึงมันน่ะมันจะทำให้เราหยุดแล้วก็สังเกตสิ่งที่อยู่รอบๆตัวของเราสังเกตไปที่สิ่งนั้นแหละครับ ตัวคุณในช่วงขณะนั้นน่ะก็จะกลับมาอยู่ณเวลาปัจจุบัน ที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ขอขยายความเพิ่มเติมนิดนึงก็คืออย่างเช่นกำไลที่ข้อมือเมื่อเราใส่กำไลไว้ที่ข้อมือหรือว่าอาจจะเป็นสายรัดข้อมืออะไรก็ได้เมื่อใจเราหลุดลอยไปที่อื่นแล้วเราสังเกตเห็นไอ้กำไลเนี้ยหรือว่า wristband ก็ได้ที่อยู่ที่ข้อมือของเราเราก็จะคิดเลยว่า เฮ้ย เราจะต้องกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันแล้วเราจะรู้สึกถึงมันแล้วเราจะกลับมามองที่กำไลนี้แหละณวินาทีที่เรามาสนใจกำไลเนี้ย นั่นแหละครับจิตใจของเราก็จะกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันแล้ว หรือว่าจะเป็นรอยปากกาที่มือเราอาจจะทำสัญลักษณ์อะไรไว้ก็ได้เนี่ยเมื่อเรามองเห็นก็เหมือนกับกำไลข้อมือครับเราก็จะกลับมาจดจ่ออยู่กับตรงนี้หรือว่าจะเอาเหรียญไปใส่ไว้ในรองเท้าวิธีนี้ก็จะดู hardcore นิดนึงนะก็คือการที่เอาเหรียญไปใส่ในรองเท้าเนี่ย เวลาเราเดินเดินไปเราก็จะรู้สึกได้ใช่ไหมแต่มันจะมีบางช่วงบางตอนที่เรารู้สึกชินแล้วรู้สึกใจลอยเราก็จะไม่รู้สึกถึงเหรียญที่เท้าแต่พอเดินไปสักพัก เราจะรู้สึกถึงเหรียญที่เท้าอีกแล้วนั่นแหละครับคือการที่เรากลับมามีสติอยู่กับตรงนี้เพราะถ้าเราไม่มีสติอยู่กับณช่วงเวลานี้เราจะไม่รู้สึกถึงเหรียญที่อยู่ ที่รองเท้าของเราครับอันนี้อาจจะไม่ต้องใช้เหรียญก็ได้นะครับอาจจะใช้เป็นอย่างอื่นอาจจะเอาอะไรไปใส่ในรองเท้าให้มันรู้สึกครับเวลาเดินแล้วรู้สึกนิดนึงอันนี้ก็จะช่วยเราได้ครับก็เลือกวิธีที่ชอบนี่แหละครับก็จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยเรียกสติของเรามาได้นะแต่ว่ามีข้อ แนะนำไว้นิดนึงเป็นคำเตือนเลยก็คือถ้าเราใช้เครื่องมือใดเครื่องมือหนึ่งไป นานๆเข้าครับเราจะเคยชินกับมันแล้วเราก็จะหลงลืมสิ่งที่ใช้เตือนสติไปเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้สึกตัวได้ว่าเฮ้ยเราเริ่มเคยชินกับสิ่งนั้นแหละขอให้เราเปลี่ยนเครื่องมือเป็นอย่างอื่นแทนครับ วิธีที่ 5 ปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันบางทีการที่เราไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้สาเหตุหนึ่งก็อาจจะมาเพราะว่าเรากำหนดกิจวัตรประจำวันของเราให้เป็นตารางมากจนเกินไป มันจะทำให้เราเคยชินแล้วก็ไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเรา เพราะฉะนั้นวิธีการหนึ่งที่จะช่วยให้เรามีสติได้มากขึ้นนั่นก็คือปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของเราบ้าง โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรที่มันแบบยิ่งใหญ่อะไรแบบว่าเปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนตารางนอนเปลี่ยนตารางตื่นอะไรเงี้ยอาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นอาจจะเริ่มปรับเปลี่ยนจากสิ่งง่ายๆครับเช่นการเปลี่ยนเส้นทางที่เราเดินทางไป ทำงาน อาจจะวันนี้อาจจะลองขับรถไป อีกวันนึงอาจจะลองใช้บริการรถไฟฟ้าสาธารณะหรือว่าจะเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้านหรือเราอาจจะมาลองจัดแต่งห้องใหม่หรือว่าลองอ่านหนังสือแบบใหม่หรือว่าลองทำอะไรใหม่ๆครับเปลี่ยนให้มันไม่เหมือนเดิมครับให้ตัวเราไม่เคยชินกับสิ่งนั้นน่ะแล้วเราจะโฟกัสกับสิ่งนั้นน่ะได้ง่ายมากขึ้นซึ่งการปรับเปลี่ยนเล็กๆในกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ย มันก็จะเพียงพอแล้วนะที่จะช่วยกระตุ้นให้เรามีสมาธิกับสิ่งรอบตัวของเราได้มากขึ้น วิธีที่ 6 เรียนรู้การนั่งสมาธิอันนี้เป็นวิธีที่ผมคิดว่าทุกๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นวิธีเบสิกเลยนะที่จะช่วยเพิ่มสมาธิให้กับตัวเราการนั่งสมาธิเนี่ยเป็นวิธีที่ดีมากเลยในการฝึกสมองของเราให้โฟกัสไปอยู่ที่ปัจจุบันขณะฝึกสังเกตความคิดของตัวเองฝึกสังเกตลมหายใจของตัวเองทีนี้หลายๆคนอาจจะเคยลองนั่งสมาธิมาแล้วล่ะแล้วก็พบว่า เฮ้ยมันไม่ได้ผลนะมันแบบว่าเราไม่ชอบนั่งอะไรขนาดนั้นใช่ไหมแบบว่าเราไม่รู้ว่าเราจะโฟกัสไปตรงไหนดีคือนั่งเงียบๆแล้วบางทีใจมันก็ลอยไปนู่นลอยไปนี่เพราะฉะนั้นครับผมมีคำแนะนำหนึ่งอันนี้เป็นคำแนะนำที่ผมใช้นะเพราะผมก็พยายามฝึก นั่งสมาธิให้ได้มากขึ้นเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่ผมบอกแหละว่าด้วยความที่ผมทำงานเกี่ยวกับครีเอทีฟเนาะมันก็จะมีอะไรไหลอยู่ในหัวผมเยอะแยะไปหมดเลยทำให้ผมบางทีก็โฟกัสอะไรตรงหน้าไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นผมจะนั่งสมาธิพร้อมๆกับเปิดดนตรีคอเบาๆเป็นพวก relaxing music อะไรพวกนี้หรือว่าเป็น alpha music ดนตรีพวกนี้จะเป็นดนตรีที่ช่วยกระตุ้นสมองให้เกิดมีสมาธิได้มากขึ้นครับ พอผมนั่งฟังเพลงพวกนี้ จิตใจของผมก็จะไปกับโน้ตตัวนั้นก็จะค่อยๆไปค่อยๆไปทีละโน้ตทีละโน้ตหรือว่าในกรณีที่แบบว่าหนักจริงๆเลยนะให้คุณลองไปหา วิธีมันจะมีตัวนั่งสมาธิที่จะมีคนพูดอะครับเขาก็จะบอกว่าให้เราสังเกตที่ลมหายใจเข้า ออก เข้า ออก ตอนนี้ให้คุณเอามือขวาไปทับมือซ้าย ตอนนี้ให้คุณค่อยๆหลับตาลง ค่อยๆลืมตาขึ้นอะไรเงี้ย มันก็จะมีคนอ่ะบรรยายให้คุณฟังตลอดเวลาทีเนี้ย คุณน่ะก็จะจดจ่ออยู่กับตัวเองได้มากขึ้น คุณจะทำตามเสียงที่เขาสั่งเราอ่ะได้มากขึ้น คือทีนี้เราก็จะไม่มีเวลาไปวอกแวกแล้ว เพราะเราโฟกัสที่เสียงเขา แล้วเราก็ทำตาม ทีเนี้ยเราจะค่อยๆรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาครับ อันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้นะ ถ้ายังไงถ้าทุกๆคนมีปัญหานี้เหมือนกันก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูได้ครับ ส่วนวิธีที่7นะครับ ให้เราลองยินดีดูนะ เวลาที่เราจะต้องรออะไรบางอย่าง เฮ้ย ทำไมต้องยินดีด้วย เวลาที่รอมันเวลาที่น่าเบื่อไม่ใช่หรอ บางทีครับการที่เราต้องรออะไรบางอย่างเป็นเวลานานๆน่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกรำคาญใช่ไหมครับ แต่ว่ามันเป็นการฝึกอย่างดีเลยนะที่ทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันจริงๆครับ เพราะฉะนั้นครับ คำแนะนำเลยคือเราต้องฝึกที่เรียนรู้ที่จะรอบ้าง แทนที่เราจะไปแบบมัวหงุดหงิดกับอารมณ์ร้อนๆแบบว่ารำคาญจังเลยนะมันต้องมารอจะถึงเราหรือยัง เมื่อไหร่จะถึงเราสักทีทำไมแม่ค้าคิดราคาของนานจังทำไมคนนั้นซื้ออะไรนะเยอะแยะจังเนี่ยให้ลองเปลี่ยนดูมาลองเปลี่ยนเป็นช่วงเวลาที่เราได้มาฝึกฝนแล้วกัน ฝึกฝนการที่เราจะมีสมาธิอยู่กับปัจจุบัน เพื่อที่เราจะได้มาลองฝึกให้คุณลองฝึกเลยนะ อย่าหยิบมือถือขึ้นมาเล่นเด็ดขาดนะครับ เพราะการที่คุณหยิบมือถือขึ้นมาเล่น คุณก็จะหลุดเข้าไปในโลกโซเชียล แล้วก็จะใจก็จะลอยไปไหนต่อไหนละ ขอให้คุณวางมือถือของคุณเก็บไว้ในกระเป๋าก็ได้ แล้วให้ลองมาฝึกสังเกตสิ่งรอบๆตัวของเราครับ ยังไงครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าตอนเช้านะผมไปยืนรอต่อคิวเลย เพื่อซื้อกาแฟ โอ้คนก็เยอะเลย ผมได้คิวที่10 ก็ต้องรออยู่อย่างนั้นน่ะ ปกติแล้วเราทุกคนจะไหมครับ เราก็จะหยิบมือถือขึ้นมาเล่น ทีนี้ลองเปลี่ยนดู ให้เราลองใช้ช่วงเวลานี้ ระหว่างที่เรารอเนี่ย นั่งรอซื้อกาแฟเนี่ยแหละ ให้เราลองสังเกตสิ่งรอบๆตัวดู ให้เราลองมองดูคนดู คนนี้กำลังเดินอยู่นะ คนนี้กำลังนั่งอยู่นะ ไอ้คนนี้กำลังจ่ายเงินอยู่นะ คนนี้กำลังได้กาแฟ หรือมองดูที่คนที่ทำกาแฟ เขาค่อยๆทำกาแฟ เฮ้ย ตอนนี้เรารู้สึกได้ถึงกลิ่นของกาแฟแล้ว ให้เราค่อยๆมองดูมันช้าๆครับ แล้ว ใจของเราอ่ะ มันก็จะวนเวียนอยู่แถวๆเนี้ย มันก็จะวนเวียนอยู่กับปัจจุบันที่เรานั่งอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกพีเลยนะที่เราสามารถเปลี่ยนเวลาที่แบบว่าปกติแล้วเราจะหงุดหงิดรำคาญใจใช่ไหม ให้เป็นเวลาฝึกฝนของเราได้ครับ ข้อที่8นะครับ ให้โฟกัสไปที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ข้อนี้ครับเป็นข้อที่ผมใช้แล้วแบบเฮ้ย ได้ผลมากๆเลยนะ กับตัวผมเนี่ยแหละ ผมลองไปใช้ดู คือเราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น โดยการเพ่งความรู้สึกของตัวเราเองอะไปยังส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย สมมุติว่าตอนนี้มือเรา ผมอะกำลังกำมืออยู่ ผมก็เพ่งความรู้สึกไปที่มือที่กำลังกำอยู่ เนี่ย แค่นี้เอง สมาธิของผมก็กลับมาอยู่ที่ตัวผมแล้ว กลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้วเนี่ย มือค่อยๆปล่อยออก มือค่อยๆกำออก หรือว่าตอนนี้ผมกำลังค่อยๆพูดอยู่ หรือว่ากำลังแบบว่าหายใจอยู่ แต่ปกติแล้วผมจะใช้กับฝ่ามือนะ ผมก็จะค่อยๆกำมัน ค่อยๆแบมัน ค่อยๆกำมันอย่างเนี้ย ผมก็จะรู้สึกได้เลยว่า ผมกลับมาอยู่ณปัจจุบันได้แล้วจริงๆ ซึ่งวิธีนี้ผมก็ไม่ได้ฟิกนะ หรือว่ากำหนดตายตัวนะว่าคุณจะต้องโฟกัสไปที่ส่วนไหนของร่างกายของคุณ แล้วแต่เลย หรือว่าคุณจะโฟกัสแบบมือที่ผมกำลังกำแบบผมก็ได้ กำแล้วปล่อย กำแล้วปล่อย หรือว่าจะโฟกัสที่ลมหายใจ หรือว่าจะโฟกัสที่ตาของเราก็ได้นะ แบบว่าเอ้ยเรากำลังขยิบตาอยู่ หรือจะโฟกัสที่ปากของเรา หรือจะโฟกัสที่แขนนะ ค่อยๆยกแขนขึ้น ค่อยๆยกแขนลง ค่อยๆงอแขนขึ้น ค่อยๆงอแขนลง หรือว่าจะโฟกัสที่ฝ่าเท้าของเราก็ได้ อะไรก็ตามครับ แล้วแต่เลย เอาแบบว่าที่คุณสะดวกใจ หรือว่าที่คุณชอบเลยก็ได้นะครับ วิธีที่10ให้เราลองยิ้มแล้วก็หัวเราะให้กับตัวเองบ่อยๆ หลายๆคนฟังวิธีนี้แล้วบอกว่า เฮ้ยบ้าหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ การที่เราอยู่กับปัจจุบันนะครับ มันจะกลายเป็นเรื่องที่ ยากลำบากเลย ถ้าในช่วงเวลานั้นน่ะ เราอารมณ์ไม่ดี หรือว่ากำลังโมโห กำลังหงุดหงิด กำลังเสียใจอยู่ ช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่เราขาดสติมากๆเลยนะ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่เรากำลังโมโห หรือว่าเรากำลังโกรธครับ เพราะฉะนั้นครับ การยิ้มแล้วก็การหัวเราะเนี่ยจะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นได้นะ แม้ว่าตอนนั้นเราจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ย ฉันไม่อยากยิ้มเลย ไม่อยากหัวเราะเลย แต่ว่าหากเรารู้ตัวว่าเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน เพราะว่าเรากำลังมีอารมณ์ทุกข์ๆอยู่ อารมณ์ไม่ดี อารมณ์เศร้าอยู่อย่างเงี้ย มันจะนำพาคุณไปอย่างที่ต่างๆใช่ไหม ที่เป็นบ่อกเกิดอารมณ์เหล่านั้น ให้เราพยายามฝืนยิ้มสักนิดก็ได้ครับ ฝืนยิ้ม ฝืนหัวเราะออกมาครับ แล้วทีเนี้ยตัวเราจะรู้สึกดีขึ้นเองครับผมมีแบบฝึกหัดง่ายๆนะครับ ให้คุณลองทำดูว่าจริงๆแล้วร่างกายของเราก็มีผลต่อความคิดของเราเหมือนกัน หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วกายเราก็สามารถเป็นนายได้เหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับ ให้ลองเงยหน้าขึ้นไปมองฟ้าดูครับ เงยหน้าเลยนะ แล้วก็พูดว่า ฉันทำไม่ได้ ลองพูดดูครับ ลองพูดดูฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ ลองพูดดู ถ้าใคร อยู่ที่แบบโล่งๆนะ ให้ลองแบบยืดแขนยืดขาแบบเปิดเต็มที่เลย เอาแขนชูขึ้นฟ้าเลยนะครับ แล้วก็ให้ลองตะโกนดูแบบว่า ฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ แล้วสังเกตความรู้สึกครับ แล้วก็ให้ลองทำอีกอย่างนึง ให้คุณลองก้มหัวลงครับ ให้เอาคางติดตรงคอคุณเลยครับ แบบก้มสุดๆเลย ทำตัวแบบตัวห่อเลยนะ แบบตัวห่อเลย แล้วให้คุณลองพูดว่าฉันทำได้ครับ พูดเลยฉันทำได้ แล้วคุณลองสังเกตอารมณ์ดูครับ หลังจากที่คุณทำแล้วครับ คุณจะสังเกตได้เลยว่า การที่คุณเงยหน้าขึ้นมา ถึงแม้ว่าคุณจะพูดว่าคุณทำไม่ได้ แต่คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีพลังกับการที่คุณบอกว่าคุณทำได้ แต่คุณเงยหน้าลงมาแล้วก็ทำตัวห่อครับ แบบเงยหน้าแบบเอาคางติดลำตัวอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า <laughs> ถึงเราพูดว่าทำได้ แต่แบบทำไมเรารู้สึกว่าเหมือนเราจะทำไม่ได้ นั่นแหละครับคือพลังแห่งร่างกายจริงๆแล้วร่างกายกับจิตใจมันสัมพันธ์กันนะครับถ้าเราทำร่างกายหรือว่าภาษากายของเราให้ไปในทางที่ดีไปในทางที่ positive ครับมันจะส่งผลให้จิตใจเราครับคล้อยตามไปยังเส้นทางนั้นเหมือนกันครับ และทีนี้เมื่อเราเรียกให้จิตใจของเรากลับมาแบบว่าอยู่ในสภาวะปกติหรือว่าสภาวะที่มีความสุขได้แล้วเงี้ยสมาธิของเราก็จะค่อยๆกลับมาครับวิธีที่ 9 ฝึกให้เป็นคนที่ยินดีต่อสิ่งต่างๆครับการที่เรายินดีต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับจะช่วยดึงความคิดของตัวเราให้อยู่กับปัจจุบันได้ครับเพราะว่าเวลาที่เรากำลังคิดถึงบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกยินดีในปัจจุบันนะเราก็จะโฟกัสไปยังสิ่งนั้นน่ะใช่ไหมลองคิดดูนะถ้าเราไม่ได้จดจ่อกับสิ่งนั้นน่ะเราจะยินดีกับสิ่งนั้นได้หรือเปล่าก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่เราไปลองยินดีกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวของเราก็จะเป็นการที่ดึงสติหรือว่าสมาธิของเราให้กลับมาอยู่ณปัจจุบันได้แล้วข้อดีมันก็ยังมีอีกอย่างนึงนะครับมันทำให้เราสามารถช่วยจดจำสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตในวันนั้นได้อีกด้วยเราก็จะได้มุมมองที่แบบเฮ้ย วันนี้ฉันก็มีเรื่องที่ดีอย่างน้อยหนึ่งเรื่องแล้วที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง และเราก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้วครับข้อที่11นั่นก็คือทำตัวให้เป็นมิตรกับคนอื่นเข้าไว้ มันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าให้เราครับโฟกัสกับ คนที่อยู่ตรงหน้าเราหรือว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราครับ ให้เราฟังสิ่งที่คนตรงหน้าเราพูดอย่างจริงจังเลยนะ ไม่ได้แค่ฟังเขาพูดผ่านหูอย่างเดียวแต่ให้เราใส่ใจลงไปในความหมายในรายละเอียดที่เขาพูดด้วย จับทุกถ้อยคำจับทุกประโยคของเขาสังเกตสีหน้าท่าทางหรือแม้แต่น้ำเสียงหรือแม้แต่ เมสเสจหรือว่าเนื้อหาที่เขาต้องการจะพูดกับเราให้ได้มากที่สุดครับ และสิ่งนี้จะช่วยให้คุณแบบว่าอยู่กับตรงนี้จริงๆเพราะว่าถ้าคุณหลุดสติหลุดไปอยู่ที่อื่นอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่กับปัจจุบันคุณจะไม่สามารถจับได้เลยว่าคู่สนทนาของคุณเขาพูดอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นครับนี่เป็นวิธีที่ดีมากเลยนะครับที่ทำให้เราอยู่กับตรงนี้จริงๆและข้อดีอีกอย่างนึงนะของการที่เราทำแบบนี้ มันจะทำให้คนที่เราคุยด้วยครับเขารู้สึกชอบเรามากขึ้นนะมันก็คือการทำให้เขาเป็นคนสำคัญนั่นเองเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณใส่ใจเขาจังเลยคุณตั้งใจฟังเขาจังเลยเขาจะรู้สึกดีกับการคุยกับคุณมากๆครับและทีนี้เมื่อคุณคุยกับใครแล้วคู่สนทนาของคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุยกับคนคนนี้แล้วรู้สึกดีจังเลยอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อีกต่อหนึ่งเลยนะที่เราได้ และนั่นแหละครับก็คือทั้ง11วิธีนะผมขออนุญาตสรุปให้ทุกๆคนฟังอีกครั้งนะครับข้อแรกคือเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยข้อที่2คือสังเกตรายละเอียดต่างๆในกิจวัตรประจำวันของเรา ข้อที่3ให้ดึงสติกลับมาเมื่อเรารู้สึกว่าใจเรากำลังลอยไปที่อื่น ข้อที่4เลือกเครื่องใช้หรือเครื่องมือเอามาเตือนสติของเรา ข้อที่5ให้ปรับเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของเรา ข้อที่ 6 เรียนรู้การนั่งสมาธิ ข้อที่ 7 ให้ยินดีเมื่อเราต้องรอ ข้อที่ 8 โฟกัสไปที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ข้อที่ 9 ยิ้มและหัวเราะให้บ่อยเมื่อรู้สึกไม่ดี ข้อที่ 10 ฝึกให้เป็นคนที่ยินดีต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น และข้อสุดท้าย 11 ทำตัวให้เป็นมิตรกับคนอื่นเข้าไว้ และนั่นแหละครับก็คือทั้ง 11 ข้อที่ผมนำมาฝากในวันนี้ แล้วก็ ก่อนจากกันไปยังมีเคล็ดลับอีกนิดหน่อยนะที่เอามาแถมให้ทุกๆคนนะครับ เป็นเคล็ดลับที่ลองทำได้เลยนะ แล้วก็ลองทำได้ง่ายๆด้วย นั่นก็คือให้เราลองปิดโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆน่ะประมาณ 1 ชั่วโมงต่อวัน ฝึกบังคับให้ตัวเองโฟกัสกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวได้มากขึ้น ฝึกอยู่กับตัวเองให้มากขึ้น อาจจะลองนั่ง เงียบๆดูคนเดียวในห้องก็ได้ อาจจะครั้งแรกอาจจะยังไม่ต้องถึง 1 ชั่วโมงนะครับ อาจจะลองสัก 5 นาที 10 นาทีก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆครับ มันก็จะเป็นการช่วยฝึกการเพิ่มสมาธิ แล้วก็การกลับมาอยู่ปัจจุบัน การรู้สึกตัวอยู่ณปัจจุบันของคุณได้อีกทางหนึ่งครับ และนั่นแหละครับก็คือเทคนิคในวันนี้ ถ้าใครมีประสบการณ์อะไรแบบนี้อยากจะเอามาแชร์ ก็ยินดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านแน่นอน คุณก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้คุณอาจจะคิดเหมือนหรือต่างกับผมก็ได้ ไม่เป็นไรครับ แต่ผมหวังว่าคุณคงจะฉุกคิด แล้วก็ติ้งอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ จากผม โจชยพัทธ์ Thinkเดียวก็เปลี่ยนได้ สวัสดีครับ